Kouen Buffet ยังคุ้มอยู่ไหม มันมีโปรโมชั่นใหม่นะครับผมเมนูใหม่ในราคา 1,599 บาทบวกบวกแต่มันมี on top นู่นนี่นั่นทำโปรสิริแล้วจ่ายเหลือไม่ถึง 1,500 ชูโทโร่ อร่อย หวานมันใส่วาซาบิลงไป คารูบิ ไม่พูดมากยังเพิ่ม อร่อย อร่อย ดี confirm ไฟลุกแบบฉ่ำ สวัสดีครับกลับมาเลยนะครับกับ Tour Date Channel นะครับหรือพรุ่งนี้เขาเริ่มไปกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อารีอีกแล้วนะครับก็เราอยู่กันในตึกวานิชอารีนะจะมารีวิวร้านบุฟเฟ่ร้านหนึ่งต้องบอกว่าเปิดมายาวนานแล้วก็เก่าแก่นะครับผมแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่แปลกที่ผมไม่เคยทำรีวิว YouTube เกี่ยวกับร้านนี้เลยนะครับผมร้านนั้นก็คือ Kouen Buffet นะครับผมมันมีโปรโมชั่นใหม่นะครับผมเมนูใหม่ในราคา 1,599 บาทบวกบวกแต่มันมี on top นู่นนี่นั่นทำโปรสิริแล้วจ่ายเหลือไม่ถึง 1,500 นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในราคาไม่เกิน 1,500 บาทเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณร้าน Kouen Buffet นะครับ สาขาวานิชแล้วนะฮะ ใกล้ BTS อารีนะ แล้วก็จอดรถสะดวกสบาย ต้องบอกว่าสาขาเนี่ยเป็นสาขาที่มีทั้งซูชิบาร์และก็ปิ้งย่างนะครับ บางสาขาก็จะมีเป็นชาบูนะ อันนี้ก็แล้วแต่ เมนูที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับ คือตัวเมนูเซ็ต 1,599 บวกบวก ราคาเน็ตอ่ะมันจะอยู่ที่ 1,882 บาท เมนูไฮไลท์ซูชินะครับและซาซิมิ เป็นอากามินะครับบลูฟินทูน่ามีชูโทโร่มีโอโทโร่ฟัวกาก็มี และที่สำคัญมีเนื้อคาโกชิมะวากิว A5 ด้วย ถ้า 1,882 บาทมันถูกไม่พอนี่นะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับให้ คุณเข้าไปที่แอป Grab นะครับ ถ้าคุณมีแอป Grab นะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะคุณเลือกไปที่ฟังก์ชันนะฮะที่เรียกว่ากินที่ร้านนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็เลือกร้านอาหารนะฮะในที่นี้ก็คือโคเอนซูชิบาร์นะครับแล้วคุณก็เลือกสาขานะ อย่างวันนี้เรามาที่วานิชวิลเลจนะครับก็วานิชวิลเลจเลย แคมเปญที่เรียกว่า Grab Food Dine Out นะฮะคือคุณมากินอาหารที่ร้านที่เขา co กับ Grab เนี่ยแล้วคุณใส่ราคาที่คุณต้องจ่ายนะครับอย่างวันนี้ที่เรากินจะเป็น 1,882 เน็ตนะฮะก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์1,599 บวกบวกนะครับผมเราใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะกินได้ 2 ชั่วโมง นะครับ พอกดเสร็จสิ้นปุ๊บ ราคาเหลือ 1,694 นะครับยังไม่พอนะฮะมันใช้โปรโมชั่นเพิ่มได้นะครับก็คือถ้าคุณจ่ายผ่านบัตรเครดิตเหล่านี้เหล่านี้เหล่านี้นะครับ ลดอีก100 บาทลดอีก100 บาทนะฮะจาก 1,694 จะเหลือ 1,594 และถ้าคุณยังไม่เคยใช้โปรนี้มาก่อนนะครับใส่โค้ด New Die Out นะครับผมลดอีก100เหลือ 1,494 1,500 ได้ชูโทโร่โอโทโร่อากามิได้บุฟเฟ่เนื้อวากิว A5 คาโกชิมะไม่อั้น คุ้มเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมซูชิเอาเป็นอากามินะครับบลูฟินทูน่าเนื้อแดงนะครับเป็นชูโทโร่แล้วก็โอโทโร่นะครับแล้วก็เอาแบบ burn ไฟด้วยซูชิฟัวกราต้องมา แล้วก็เนื้อวากิว A5 คาโกชิมะเนี่ยผมเอามาอย่างละส่วนเลยนะฮะเพื่อมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวมารอชมกัน โอเคครับตอนนี้เมนูซูชิและซาซิมิที่เราสั่งก็ได้มาถึงแล้วนะครับในแพ็กเกจนะครับ 1,599 บวกๆที่สนุนสุทธิแล้วเนี่ยนะฮะจ่ายไม่เกิน 1,500 เนี่ยรวมเครื่องดื่มด้วยนะครับผมรวมเครื่องดื่มด้วย ชื่นใจเรามาดูเมนูแรกกันก่อนเลยซูชินะ3ส่วนมีอากามิชูโทโร่และโอโทโร่แต่อันนี้ผมสั่งรวมมาแต่ในความเป็นจริงแล้วมันสั่งแยกเป็นรายคำได้เลยนะเรามาเริ่มที่อากามิก่อน ประมาณนี้นะครับ ไป ดีนะไม่เปรี้ยวข้าวแน่นไปหน่อยแต่ก็โอเคเข้าใจได้ชูโทโร่ อร่อย หวานมันดีดีเลยดีข้าวก็ยังแน่นไปหน่อยจริงๆโอโทโร่ครับให้ดูความลายของมัน มันสั่งเป็นซาซิมิได้ด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะกินเป็นซาซิมิมากกว่าถ้าถามผมนะยังไงมันคุ้มกว่าแน่นอนนะซาซิมิเพราะมันไม่มีข้าวนะอ่ะมาซาซิมิอากามิก่อนนะฮะเนื้อมาอย่างนี้เลยนะครับ กินแบบเนี้ยดีกว่ากินเป็นซูชิเยอะเลยเพราะผมรู้สึกว่าแบบมันได้รสของปลาเต็มที่คือไม่ได้ว่าเขาทำซูชิไม่ดีนะแต่สำหรับผมอะคือผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนผมเป็นคนชอบซูชิที่ข้าวกระจายตัวเวลาเข้าปากนะฮะที่นี่ข้าวเขาจะติด หนึบนิดนึงนะฮะทำให้พอเรากินแล้วรู้สึกว่าแบบมันกลบรสชาติของปลานิดนึงแต่ตัวนี้คือแบบเฮ้ย texture คือดีไม่ได้ติดเปรี้ยวไม่ได้อะไรแล้วก็เนื้อเขายังมีความนุ่มอากามิจากปลาทูน่า bluefin ที่ตัวใหญ่อะเนื้อมันจะหนึบกว่านี้นะฮะอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นตัวใหญ่มากนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าอากามิที่โอเคเลยนะฮะ bluefin ทูน่าแท้ๆไม่ใช่ yellowfin ซาซิมิชูโทโร่นะครับปลาทูน่า bluefin ส่วนติดมันระดับกลางลาย สวยของมันแล้วก็ความลายหินอ่อนนะ พอเป็นส่วนที่เป็นชูโทโร่เนี่ยเนื้อมันจะมีความกรอบมีความ firm นิดหนึ่งนะฮะแล้วหลังจากนั้นพอเรากัดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีความแบบ melt นะฮะละลายแล้วก็มีความหวานออกมา ไม่ติดเปรี้ยวนะฮะไม่ติดเปรี้ยวดีเลยดีเลยอะ โอโทโร่ซาซิมิอันนี้คือลายเยอะมากๆเลยนะฮะหินอ่อนเลยจริงๆต้องบอกว่าตัวซาซิมิเนี่ยนะฮะจะสั่งรวมแบบนี้ก็ได้สั่งแยกก็ได้นะครับยกเว้นตัวโอโทโร่นะฮะที่โอโทโร่จะสั่งแยกไม่ได้อากามิแล้วก็ชูโทโร่ซาซิมิเนี่ยสั่งได้ไม่อั้น ชูโทโร่อร่อยกว่าโอโทโร่ของที่นี่มันไม่ได้เป็นโอโทโร่เกรดพรีเมียมมากนะฮะแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่านี่คือบุฟเฟ่ เห็นไหมว่ามันมีริ้วเอ็นอยู่ซึ่งไอ้ริ้วเอ็นเนี่ยฮะคือถ้าเป็นปลาเกรดพรีเมียมที่ผ่านการบ่มมาอย่างดีแล้วเนี่ยมันเข้าปากไปอ่ะมันจะละลายนะฮะแต่ตัวเนี้ยคือพอกินแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นเอ็นสะดุดในปากเข้าใจว่าเขาใช้เป็นซากุนะฮะก็คือเป็นทูน่า bluefin แช่แข็งนะครับซึ่งราคามันจะไม่พรีเมียมเท่าแบบมาทั้งก้อนแบบ fillet นะฮะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูอันนี้ fillet อันนี้ซากุนะครับความต่างกันมันก็ ถามว่าความต่างกันอ่ะมันเยอะไหมยุคนี้ต้องบอกว่า มันไม่ได้ต่างกันแบบฟ้ากับเหวขนาดนั้นแล้วนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยคือถ้าเป็นคนที่ลิ้นเทพๆกว่าผมอ่ะน่าจะกินแล้วแยกได้แต่ว่าถ้าปกติแล้วถ้ามาเป็น fillet อ่ะส่วนใหญ่เอ็นมันจะถูกบ่มมาแล้วนะฮะแล้วมันจะละลายในปากแต่ทีเนี้ยอันเนี้ยคือต้องบอกว่ามันดีนะแต่ยังสะดุดเอ็นนิดนึง ถัดมานะครับอันนี้เป็นอาบุรินะครับชูโทโร่ซูชิ นะก็มีแบบธรรมดาแบบ top ฟัวกรานะก็ขอลองแบบธรรมดาก่อนแล้วกัน basic basic นะครับ แต่นิดนึงโชยุไป คือต้องบอกว่าพออาบุริแล้วให้มันมีความหอมมันมีความแบบคล้ายๆสเต็กนิดนึงใช่ป่ะ ต่อให้ข้าวแน่นนิดนึงอ่ะก็ไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่ผมกลับชอบแบบอาบุริมากกว่าถ้ากินเป็นซูชินะฮะอ่ะทีนี้ลอง top ฟัวกราบ้าง อร่อยกว่า จริงๆเมนูนี้ผมว่าไม่ต้องแตะวาซาบิก็ได้เพราะรสชาติมันเข้มข้นอยู่แล้วเขาใส่ซอสฟัวกราเข้ามาด้วยนะฮะแล้วมันก็ เสริมกันกับปลานะคือมันไม่ได้ขัดกัน แล้วก็ต่อให้ข้าวเขาไม่ได้กระจายในปากก็ไม่ใช่ปัญหาเมนูนี้คือส่วนตัวแล้วค่อนข้างชอบเลยครับ ถัดไปครับฟัวกราฟัวกราผมสั่งมาเป็น2แบบนะฮะเป็นฟัวกราธรรมดา burn ไฟนะกับฟัวกราที่เป็นซอสนะฮะเหลืองๆชิมก่อน มัสตาร์ดอันนี้คือปริมาณให้ดูว่าปริมาณข้าวต่อฟัวกราประมาณไหนนะ คือต้องบอกว่าถ้า burn ไม่ถึงมันจะเหลวแล้วก็เหนียวปากมากเกินไปอันนี้ผมว่ากำลังดีนะ มาดูอันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้คือซอส มัสตาร์ดไม่รู้เป็นมัสตาร์ดหรือ honey mustard นะฮะลองชิมกัน ส่วนตัวแล้วถ้าให้กินเทียบกัน2อันนะความรู้สึกส่วนตัวของผมผมชอบตัวมัสตาร์ดมากกว่าเพราะมัสตาร์ดมีความฉุนนิดนึงมันช่วยตัดเลี่ยนได้คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นมัสตาร์ดหรือ honey mustard ด้วยหรอป่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาราดซอสไอ้หวานๆเนี่ยมาปนด้วยกันน่ะ พอมันกินอ่ะมันก็แบบมันก็หวานอ่ะผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นมัสตาร์ดหรือ honey mustard แต่ว่ามันมีความมัสตาร์ดมาตัดนะฮะเท่านี้คือโอเคแล้วก็ถือว่าตัวเนี้ยนะฮะถ้าแนะนำ2ตัวนี้ให้เลือกนะฮะแนะนำตัวนี้ครับเราจะไปต่อกันที่ปิ้งย่างแล้วนะครับผมมารอดูกัน โอเคตอนนี้เตามาถึงแล้วนะครับผมจะกินไปถ่ายไปนะให้แบบว่าด้วยความที่ตอนนี้ตั้งกล้องไว้ด้านหน้ามีซอสยากินิกุนะครับแล้วก็มีพริกกระเทียมนะครับผมตามแบบสไตล์แบบฉบับที่คนไทยชอบแต่สำหรับผมแล้วนะครับผมจะกินกับแค่ซอสยากินิกุแล้วก็วาซาบินะครับชื่อตัวแรกที่เราจะกินกันก็คือตัวเมนูที่ชื่อว่า คารูบิ brisket นั่นเองนะฮะคือคารูบิเนี่ยจริงๆมันมีหลายส่วนนะตัวที่เป็นซี่โครงก็มีตัวที่เป็น brisket ก็เรียกว่าคารูบิได้ ลงเตาปุ๊บไฟขึ้นเลยนะฮะพอความที่มันแทรกเยอะนะโอเคอันนี้ผมใช้วิธีการย่างเนื้อด้านเดียวนะครับพอเนื้อมันแทรกเยอะนะฮะ กรอบๆนะฮะแบบนี้ ขอพักไว้ก่อนแป๊บนึงนะฮะแล้วใส่วาซาบิลงไปแล้วหลังจากนั้นก็แตะซอส คารูบิ ไม่พูดมากย่างเพิ่ม ถัดไปนะครับเนื้อสันคอ สันคอมันก็จะมีตั้งแต่ส่วนที่มันเยอะไล่ไปจนถึงมันน้อยนะอันนี้ คือเมนูที่ชื่อว่าเนื้อสันคอของเขาอันนี้จะย่างแล้วก็พลิกนิดเดียวนะฮะให้บริเวณนี้มันสุกขึ้นมาอีกหน่อยเพราะว่ามันจะมีเอ็นแทรกนะครับก็เรากลัวว่าย่างด้านเดียวมันจะเหนียว โอเคประมาณนี้แหละ อันนี้ใช้ได้นะคือต้องบอกว่าถ้าเทียบกับก่อนเนี่ยก่อนนี้นะมันคือแบบมันเยอะนะฮะฉ่ำแล้วก็พอย่างเข้าไปเนี่ยถ้าย่างให้กรอบอะกินแล้วจะไม่เลี่ยนมากส่วนอันเนี้ยมันจะมีความแบบเนื้อแดงผสมเอ็นผสมความมันนิดนึงนะฮะกำลังดีอันนี้คือคิดว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวสำหรับคนที่ไม่ชอบเนื้อติดมันมากแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะ นี่นะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการย่างด้วยผมว่าแล้วก็เนื้อแดงของเขามีความนุ่ม แต่ต้องบอกว่าพอเจอน้ำมันเข้าไปนี้มันแบบ ถ้าสะบัดเข้าไปสักหนึ่งทีนะ เนี่ย เมนูถัดไปนะครับเป็นสันคอสเต็กนะฮะ อ่ะ มา อันนี้เขาจะไม่ได้หั่นหนามากนะครับหั่นหนาประมาณสักแบบครึ่งเซนอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะก็ เราจะย่าง ไฟแรงแล้วก็เหมือนเดิมฮะพลิกฝั่ง ตัดใช่ถูกต้อง นี่ก็คือสันคอวากิวคาโกชิมะ สู้ฟันสู้ฟันนิดนึงส่วนตัวตอนนี้ยังชอบตัวคารุบิมากที่สุดอยู่ถัดไปนะครับเป็นเมนูซาบูตงนะฮะจริงๆซาบูตงมันคือฝาครอบสันคอนะอันนี้ ลายการตัดอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้จะย่างฝั่งเดียวเหมือนกันนะครับ3 2 1ส่วนซาบูตง อร่อยอร่อยดี confirm เนื้อนุ่มละเอียดไขมันหวานอันนี้โอเคเลย ย่างกับไฟแรงๆนะอันนี้คือดีตอนเนี้ยกินมาต้องบอกว่าประทับใจที่สุดคือคารูบิกับซาบูตงนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือคารูบิโคเอ็นคัตนะครับที่เขาตัดมาคือไอตัวโคเอ็นคัตของเขาเนี่ยเขาจะมีการบั้งอย่างเงี้ยเห็นปะ จะเอาลงเตานะครับ ไฟลุกแบบฉ่ำ โอเคมาถึง part สุดท้ายแล้วนะครับก็คือตัวคารูบิโคเอ็นคัตต้องระวังนะครับเพราะว่าพอมันหมักซอสมาซอสมันมีน้ำตาลมันจะเกรียมได้ง่ายมากนะครับแต่ว่าก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วแต่คนนะบางคนก็ชอบแบบนี้ <laughs> ความอร่อยอ่ะมันมีแน่นอนอยู่แล้วแต่มันฉ่ำเพราะฉะนั้นอาจจะกินเยอะไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะถ้าสมมติว่าคุณมีเครื่องดื่มหรือมีเมนูอย่างพวกแบบผักสดหรือกิมจิอะไรพวกนี้มาตัดมันโอเคนะฮะ ชื่นใจมาสรุปสิ่งที่ชอบและข้อต้องพิจารณากันเลยนะครับผมคอร์สที่ผมกินวันนี้คือ 1,599 บวกบวกนะครับหรือ 1,882 บาทเน็ตนะครับก็จ่ายด้วย Grab นะครับก็ลดไป 10% นะฮะก็สนนสนธิจะอยู่ที่ 1,694 มีโปรโมชั่นจากบัตรเครดิตลดอีก 100 เหลือ 1,594 แล้วก็ถ้าคุณมากินครั้งแรกลดอีก 100 เหลือ 1,494 สิ่งที่ได้นะฮะเนื้อวากิวคากุชิมะ A5 แล้วก็พวกอาซาซิมิซูชิ อากามิชูโทโร่โอโทโร่และฟัวกาแล้วก็เครื่องดื่มไม่อั้นนะครับ ผมว่าคุณดูคุณก็น่าจะรู้ว่าคุ้มหรือเปล่าก็ภาวนาแค่ว่าอาหารมาเร็วนะครับผมแล้วก็ เตาร้อนทุกอย่างก็โอเคแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะต้องอย่าลืมนะว่าสาขานี้นะครับเป็นสาขาที่มีปิ้งย่างนะครับผมแต่ว่าสาขาอื่นที่ไม่ได้มีปิ้งย่างก็จะเป็นชาบูแทนอะไรแทนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคุณก็ต้องไปดูว่าสาขาที่ใกล้บ้านคุณอยู่ที่ไหนผมชอบเป็นซาซิมิชูโทโร่มากที่สุดนะครับรองลงมาคืออากามิแล้วก็โอโทโร่ตามลำดับนะครับแล้วก็ในส่วนของซูชิเนี่ยผมชอบเป็นชูโทโร่ซูชิ burn ไฟ top ฟัวกาในส่วนของปิ้งย่างนะครับ ส่วนที่ชอบก็จะมีคารุบิซาบุตงนะครับแล้วก็คารุบิโคเอ็นคัตนะฮะไม่ใช่ว่าส่วนอื่นไม่ดีนะแต่ว่า3ส่วนเนี่ยนะฮะคือมันค่อนข้างโดดเด่นที่สุดสำหรับผมก็รายละเอียดสาขาของโคเอ็นนะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ลองมากินกันดูใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับผมกินได้2ชั่วโมงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยราคาที่ผมจ่ายวันนี้ยังสามารถสั่งเมนูในคอร์สที่มัน tier ล่างกว่าเดิมได้นะครับก็มีเมนูหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นพวกมันปูหอยนางรมนะครับผมหรือไม่ว่าจะเป็นพวกฮามาจิและอื่นๆนะฮะตรงนี้คุณสามารถเลือกสั่งได้ทุกเมนูเลย สำหรับคนที่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Channel ทัวร์เดอะ Channel หรือพรุ่งนี้ค่อยลด by กันนะครับผมก็ถ้ารวมโปรโมชั่นที่ผมใช้ในวันนี้นะครับยังไงก็คุ้มครับไปละ บ๊ายบาย